สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้น มาชมบอนสีสวยๆเหมือนเดิมนะครับผมเนื่องจากฝนตกหลายวันนะครับยังไม่หยุดเลยนะครับผมตอนนี้นะครับกะบเป็นอย่างนะครับผมสามารถที่จะขนนะครับผมมาบริเวณ ในบ้านนะครับผมบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะครับเพื่อ ทำการอัดคลิปนะครับให้ทุกท่านนั้นได้เอฟบอนสวยๆไปเลี้ยงต่อกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมคัดบอนสีฮกหลงสวยๆมาหลายกระถางเลยนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ราคาย่อมเยาก็มีนะครับวันนี้ราคาแบบซอฟๆลงมานะครับผมประมาณกลางๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มกันที่ไก่ทองประเสริฐกันนะครับผมเนื่องจากกระถางนี้นะครับค่อนข้างที่จะ กัดสีสวยนะครับผมฮาบสวยเลยนะครับผมเป็นสีชมพูอ่องต้องดีมากๆเลยนะครับผม เป็นสีชมพูเข้มนะครับผมนี่กระถางนี้เลยนะครับผม มีอยู่ด้วยกันถึง4ต้นนะครับผมทุกท่าน ไก่ทองประเสริฐก็เป็นตระกูลฮกหลงอีกชนิดหนึ่งที่น่าสะสมนะครับผม นี่ครับมีด้วยกันถึง4ต้นนะครับกระถางนี้นะครับผม จะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับผมทุกท่านใครที่ชอบไม้ป้ายสวยๆนะครับผมกัดสีสวยๆก็ ต้องเอาไก่ทองประเสริฐไปเลี้ยงนะครับผมทุกท่านแล้วก็บางครั้งนะครับลายเขาก็จะเหมือนฮกหลงนะครับแต่ว่าบางครั้งก็เป็นเหมือนไม้ป้ายอย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้เริ่มต้นกระถางแรกกันแล้วนะครับผมก็ ไปต่อกันที่บอนสีฮกหลงนะครับผมซึ่งจะเอาราคาซอบๆนะครับผมมา ให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันนะครับวันนี้ นะครับเนื่องจากวันก่อนนะครับผมมี ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมที่ตามช่องผมอยู่นะครับผมอยากได้ฟอร์มไม่สูงมากนักแต่ว่าอยากได้กัดสีแบบแจ่มๆนะครับผมคือกระถางนี้แหละครับผมเนาะเนื่องจากกระถางนี้นะครับผมมีความพิเศษตรงที่กัดสีชมพู เข้มมากๆเลยนะครับผมแม้กระทั่ง เป็นออกเกือบแดงเลยนะครับผมเหมือนสีเบญจรงค์เลยนะครับซึ่งกระถางนี้นะครับผม มีด้วยกันถึง7ต้นนะครับผม แต่ว่าอาจจะเป็นฟอร์มที่ไม่สูงมากนักนะครับผมอาจจะฟอร์มไม่สูงมากนักแต่ การกัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะเพราะว่าเป็นสีชมพูเข้มนะครับผมจะหาไอ้สีชมพูอ่อนๆมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่ดูกระฮกหลงกระถางอื่นกันนะครับผมมาเปรียบเทียบสีดูนะครับผมเห็นไหมครับ โอ้ยตัวนี้นะครับออกแดงต้องดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับผมถ้าใครอยากเอาไปเลี้ยงฟอร์มที่ไม่สูงมากก็เอาไปอยู่ที่350นะครับรวมส่งไปเลยนะครับผมกระถางนี้สีชมพูต้องดีมากเลยนะครับผม มาดูกระถางนี้กันต่อนะครับสำหรับใครที่อยากได้ฟอร์มใบใหญ่นะครับผมก็เป็นกระถางนี้นะครับผมสลับกันเนาะครับผมเนื่องจากบอนสีฮกหลงนั้นค่อนข้างที่จะมีหลายมันนี่นะครับผมและก็เป็นใบที่กัดสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบใบใหญ่ก็กระถางนี้เลยนะครับผมเนื่องจากใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับผมประมาณ2ฝ่ามือนะครับ นี่ครับดูฟอร์มเขานะครับผม นี่มีประมาณ9 ถึง 10 ต้นนะครับผม แต่ว่าได้ใบใหญ่มากๆนะครับผมทุกท่านนี่ครับใครที่ชอบพันธุ์ ใครที่ชอบฮกหลงใบใหญ่นะครับผมก็ต้องจัดกระถางนี้เลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่า ค่อนข้างที่จะใบใหญ่และก็ค่อนข้างที่จะกัดสีสวยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับสีชมพูดีมากๆเลยนะครับผมเข้มดีเหมือนกันนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับ9-10 ต้นเอาไปอยู่ที่550รวมส่งนะครับผม ใบใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผม สุดยอดเลยนะครับ ที่คนเข้าใจผิดกันนึกว่าเป็นบอนสีมหาเทพกับตัวนี้แหละครับผมที่เป็นทรงใบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับที่จริงเขายังกัดสีไม่สุดเฉยๆนะครับผมทุกท่านนี่เห็นไหมครับกระดูกจะเขียวอย่างนี้เลยนะครับผมทุกท่านแต่ว่าเมื่อเขากัดใบ ไปเรื่อยๆนะครับผมเขาจะเป็นออก กระดูกเขียวแล้วก็กัดชมพูไปเรื่อยๆนะครับผมทุกท่านสะดือแดงนะครับผมโอ้สุดยอดนะครับผมไปดูกระถางอื่นๆกันต่อนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ฟอร์มแบบกลางๆนะครับผมกระถางนี้นะครับผมอันนี้กัดสีสวยคือกันนะครับผมทุกท่านเนื่องจาก วันนี้นะครับผมคัดแต่แบบกัดสีสวยๆมาให้ทั้งนั้นเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมมีด้วยกันถึง ประมาณ 8-9 ต้นนะครับผมแต่ว่าได้ใบกัดสี หลายใบนะครับผมเนาะเป็นฟอร์มที่โอเคเลยล่ะครับผม นี่ครับ นี่ครับสีเข้มดีมากๆเลยนะครับผมทุกท่านกระถางนี้ก็ใบใหญ่เหมือนกันนะครับเอาไปอยู่ที่500รวมส่งนะครับ ใครที่อยากได้ฟอร์มใบดกๆนะครับผมก็ต้องเอากอนี้ไปนะครับผม นะครับประมาณ 8-9 ต้นนะครับผมแต่ว่าก็ฟอร์มที่สวยนะครับ มาดูกันฮกหลงกระถางนี้กันนะครับผมครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมก็เป็นราคาที่ย่อมลงมาหน่อยนะครับผมแต่ว่า ก็เป็น กัดเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ได้ นะครับ ฟอร์มประมาณ9ต้นนะครับผมกระถางนี้ นี่ครับ9ต้น จะขายอยู่ที่450นะครับผม8-9 ต้นนะครับผมใส่กำลังเหมาะที่จะเอาไปเลี้ยงนะครับผม นะครับเวลาเขากัดสีไม่สุดนะครับผมก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ450นะครับสำหรับกระถางนี้ ใครที่ดูอยู่ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอแล้วก็สอบถามมาได้นะครับผม มาต่อกันที่สีแดงๆดีกว่านะครับผมเนื่องจากฮองเฮากอนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็น ฟอร์มพุ่มสวยนะครับผมนี่กำลัง น่ารักเลยนะครับผมเป็นฟอร์มที่ไม่สูงมากนักนะครับผมมีด้วยกัน 5-6 ต้นนะครับผม อยู่ที่450รวมส่งนะครับผม ใครที่ชอบบอนสีฮองเฮาฟอร์ม เป็นไซส์แม่นะครับผมเนื่องจากอันนี้เป็นแก่จัดมีหัวใหญ่แล้วนะครับมีดอกแล้วนะครับผมนี่450นะครับผม เอาไปเลี้ยงต่อนะครับ มาต่อกันที่ ต่อกันที่บอนสีนางไหมกระถางนี้นะครับบอนสีนางไหมกระถางนี้นะครับผมเป็นบอน นางไหมที่ออกไกลๆหน่อยนะครับผมนี่ครับเป็นปีกผีเสื้อนิดๆนะครับผมเหมือนใบฉีกนะครับ แล้วก็มีความมนนะครับผมทุกท่านนี่ครับมีลักษณะพิเศษคือ ตรงหูเพิ่นนะครับจะหายไปนะครับผมทุกท่านเห็นไหมครับ จะไอ้คล้ายๆกับพระนครนะครับผมเนาะ ว่าเพิ่นเป็นบอนที่เริ่มกลายแล้วนะครับผมทุกท่าน เห็นไหมครับ หน่อของเพิ่นนะครับผมทุกท่านกระถางนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นฟอร์มที่กำลังน่ารักนะครับผมมีหน่อเกิดขึ้นด้วยนะครับผม กระถางนี้ถ้านับรวมหน่อเล็กด้วยกับประมาณ 7-8 ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับผมฟอร์ม ไม่สูงมากนักนะครับผมฟอร์มกำลังสวยนะครับสำหรับ บอนสีนางไหมกระถางนี้นะครับผม ไปต่อกันที่บอนสีต้นอื่นกันดีกว่านะครับ สำหรับใครที่ชอบ นางกิรินีเทวีนะครับผมสำหรับตระกูลตับนางสงกรานต์นะครับผมจะเป็นกระถางนี้นะครับผม มีด้วยกันประมาณ3ต้นนะครับผมกระถางนี้3ต้นจะขายอยู่ที่300รวมส่งนะครับผม เผื่อใคร อยากสะสมไม้ตัวนี้นะครับผม กำลังกัดสีมานะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปสีขาวกันต่อดีกว่านะครับวันนี้จะมีทั้งกวนอิมและสหัสนะครับผม สำหรับใครที่ ชอบไม้ใบขาวนะครับผมก็จะเป็นกวนอิมนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับกระถางนี้นะครับกวนอิมมีด้วยกัน 7-8 ต้นนะครับผมจะขายอยู่ที่400รวมส่งนะครับผมเผื่อใคร ชอบไม้ใบขาวนะครับไปตัดกับโทนอื่นๆนะครับผมนี่ครับ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะ ปีกกำลังเพรียวยาวเหมือนปีกนางฟ้าเลยนะครับผมทุกท่านเผื่อใคร ชอบไม้ที่กำลังจะกลายนะครับผมเป็นปีกนางฟ้านะครับ400รวมส่งนะครับผมทุกท่าน สวยนะครับตัวนี้ แล้วมีซองกอนะครับผมสำหรับกอนี่ค่อนข้างที่จะ ได้ลูกหลายนะครับผมทุกท่านนี่ได้หน่อหลายนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับผมมีด้วยกันประมาณ10กว่าต้นนะครับผม นี่ครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีด้วยกันประมาณ12ต้นนะครับผมทุกท่านเนื่องจากหน่อเขางอกขึ้นเต็มเลยนะครับผม นี่ครับจะขายอยู่ที่450รวมส่งนะครับผมสำหรับ บอนสีกวนอิมนะครับผมทุกท่านวันนี้มีสหัสด้วยเด้ครับผมทุกท่านใครที่ อยากได้ไม้2ตัวนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นี่ครับเสียงฝนจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไปเรื่อยๆนะครับผมฝนตกนะครับไปดูสหัสเดชะกันนะครับผมมีข้างหลังนะครับ ก่อนที่จะไปสหัสเดชะนะครับมาเบรกโทนสีด้วยสีแดงสักหน่อยนะครับผมอันนี้จะเป็นบอนสีห้องเฮานะครับผม นี่ครับค่อนข้างที่จะฟอร์มพุ่มสวยนะครับผมทุกท่านมีด้วยกันประมาณ5ต้นนะครับผมนี่ครับ ทางนี้จะขายอยู่ที่500รวมส่งนะครับผมนี่ครับใบโอเคเลยนะครับผมตัวนี้ เผื่อใครอยากได้ เป็นฟอร์มกอประมาณนี้เลยนะครับผมฟอร์มไม่สูงมากนะครับผมเนาะแต่ว่าใบสวยนะครับผม สำหรับสหัสเดชะนะครับ จะเสนอกระถางนี้นะครับ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ ใบใหญ่ และก็ต้นใหญ่นะครับ ผมฟอร์มอลังการนะครับ กระถางนี้นะครับ ผมมีด้วยกันประมาณ10กว่าต้นนะครับ ผม กระถางนี้จะขายอยู่ที่650รวมส่งนะครับ ผม เผื่อใครอยากได้เป็นฟอร์มไซส์แม่พันธุ์อย่างนี้ไปเลี้ยงนะครับ ผมสำหรับสหัสเดชะคล้ายๆกับกวนอิมนะครับ แต่ว่าใบอาจจะไม่เรียวยาวเท่าไหร่นะครับ ผมเนาะสะดือจะแดงเป็นบางใบนะครับ ผมเนาะบางใบก็ ออกจุดขาวๆเฉยๆนะครับ ผม สำหรับกระถางนี้นะครับ ผมมีประมาณ8-9 ต้นนะครับ ผมนี่แต่ว่าได้ต้นใหญ่นะครับ ผม นี่ครับกระถางนี้นะครับ จะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับ ผม เนี่ยมากระถางนี้นะครับ กระถางนี้ได้10กว่าต้นนะครับ ผมทุกท่าน สำหรับกระถางนี้นะครับ มีด้วยกันประมาณ10กว่าต้นนะครับ ผมจะขายอยู่ที่600รวมส่งนะครับ ผมเอาก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ ผมว่าชอบกระถางไหนก็ ลองโทรมาสอบถามก็ได้ว่า add ไลน์มาเพื่อขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ผมมีอย่างก็ถ้าอยากได้หลายกระถางก็ลองคุยดูนะครับ ผมเผื่อชอบกระถางไหนก็ค่อย F เอาไปเลี้ยงต่อนะครับ ผม สำหรับฮกหลง3กระถางนี้นะครับ ผมลูกค้าได้ทำการ F ไปแล้วนะครับ ผมซึ่ง ลูกค้า add ไลน์มาแล้วก็ทักมาหลังบ้านนะครับ ผมที่ตามไว้ก็สามารถที่จะ มีไลน์อยู่แล้วก็มา สอบถามได้นะครับ ผมสำหรับอยากได้ต้นไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะสอบถามมาก่อนแล้วครับผมก็จะถ่ายรูปให้ดูนะครับ ผมถ้ามีต้นไหนนะครับ เอาเป็นว่าติดตามดูคลิปหน้านะครับ ผมจะมีต้นไม้สวยๆมา ให้ทุกท่านนั้นได้ F ไปเข้าสวนเหมือนเดิมนะครับ ผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามขอบคุณทุกท่านนะครับ